วันนี้ครับมิกจะมาลองกันจะๆให้เห็นกันเลยว่าวิธีการซักคราบหนักๆออกเนี่ย จริงๆแล้วเป็นเรื่องง่ายมากนี่มิกก็เลยเตรียมบางอย่างครับที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่สามารถเปื้อนเสื้อผ้าเราได้ง่ายมากอันดับแรกนี่เลย เบตาดีนปึ๊บอันนี้เป็นสิ่งที่เปื้อนง่ายมากเพราะมันกระเด็นใช่ไหมครับต่อไปคราบน้ำหวาน นี่อีกอย่างหนึ่งที่สร้างความปวดหัวให้กับพวกเราหรือชาวออฟฟิศมากก็คือหมึกนี่นะครับแล้วก็ต่อด้วยซอสเลยแน่นอนผสมรวมพร้อมกันเลยครับทำได้หมด แล้วก็บางทีคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วพวกขี้ไคลกับไขมันบนตัวเรานี่ก็เลยมีตัว มาช่วยครับเปรียบเสมือนก็คือเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปหน่อยปึ๊บใช่ไหม แล้วก็แป้งมัน เพื่อเพิ่มความหนืดความเหนียวเข้าไป มันจะได้รู้สึกเสมือนกับว่าคือเหงื่อไคลของเรานั่นเอง ผสมรวมครับนี่ ผสมกันให้เห็นอย่างนี้เลยพอผสมรวมแบบนี้เสร็จนะมิกจะเริ่มด้วยผ้าขาวดีกว่า ตรงนี้มี3ผืนนะครับเห็นไหม1 2 3หย่อนลงไปเลย ให้เขาไปนั่งซึมไว้ก่อน ระหว่างนี้ ให้ผ้าซึม ทุกอย่างนะครับที่ปกติสามารถเปื้อนเสื้อผ้าเราได้ง่ายๆเนี่ยซึมอยู่ในนี้ก่อน ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งหลังจากนี้ครับเราก็มีผงซักฟอกอยู่เราก็จะมาทดลองกันดูว่าอันไหนซักออกง่ายกันเอาเป็นว่าผงซักฟอก A ก็คืออันนี้ใส่เพียงแค่1ช้อน นี่ต่อด้วยผงซักฟอก B ใส่1ช้อน แล้วก็สุดท้ายคือเพียวของเราใส่1ช้อนเหมือนกัน แค่นี้เองหลังจากนี้เราก็ใส่น้ำครับ ใส่น้ำให้ดู น้ำเท่าๆกันโอเคหลังจากนี้นะครับเราก็จะคนผงซักฟอกดูนะ แค่นี้เลยหลังจากนี้เราจะเอาผ้าลงไปซักให้ดูเลยนะครับเริ่มที่ อันที่1ก่อน นะอันที่1นะครับเห็นไหมคราบอยู่ครบเลยนะ แน่นๆลงไปให้แช่ด้วย นี่ใส่3อันเลยพร้อมกันลงไปแช่ จึ้ม แล้วก็นี่เติมหน่อย ปึ๊บ จึง เสร็จ เราจะทำคล้ายๆกับการซักก็คือคนอย่างเดียว นี่คนไปก่อน แล้วทิ้งให้ดูด้วยแป๊บหนึ่งเผื่อให้ตัวผงซักฟอกเขาทำงานก่อนนะครับ นี่คือผงซักฟอก A ผงซักฟอก B และนี่คือ เพียวของเรา งั้นเราเอาผ้าที่เปื้อนคราบเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับ มาล้างน้ำเริ่มที่เพียวของเราเลยดีกว่านี่ จึงหยิบผ้าขึ้นมาอยู่ไหนจืด นี่นะครับ จำภาพเมื่อกี้ได้ไหม เมื่อกี้คือทุกอย่าง ผสมเข้าไป ติดอยู่ในผ้านะ นี่แล้วก็ล้างน้ำเปล่าแค่นั้นเอง เสร็จแล้วเรียบร้อยครับของเพียว ดูความขาวของผ้ามาเรามาลองยี่ห้ออื่นด้วย หยิบขึ้นมา เดี๋ยวลองอันนี้ด้วย เดี๋ยวดูวิธีแก้นะ แล้วก็ลงไปคนครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราเจอคราบอะไรที่มันซักออกยากจริงๆเนาะบางทีซักแป๊บเดียวอาจจะยังไม่ออกไม่ต้องกลัวครับท้าเลยลองแช่ ให้เวลาตัวผงซักฟอกได้ทำงานนิดนึงแช่นิดนึงแล้วก็เอาออกมาซักยังไงก็ออกมาเรามาดูกันใหม่ หลังจากที่ลงไปอยู่ในเพียวของเรานะครับ เปลี่ยนแปลงไหม ล้างน้ำให้ดูด้วยอีกหนึ่งที ขาวเลย อีกอันหนึ่ง ล้างน้ำเหมือนกัน ฮันแน่เป็นไงครับผม ขาวหมดเลยทั้ง3อันเห็นหรือยัง เป็นไงบ้างครับนี่คือเรียกว่าทดสอบกันให้ดูแบบจะจะเน้นกว่านี้ไม่มีอีกแล้วคือเห็นได้อย่างชัดเจน ลองดูกันนะครับ